สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มาพ้อกับพี่แลมมี่ ESan reviews จ้า มื้อนี้เฮาสิมาพ้อกันในช่วงคลินิกควายจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พี่แลมมี่มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องจ้า ท่านใดที่ฮักควายจ้า ต้องเบิ่งคลิปนี้จ้า อย่าลืมนะจ้า ต้องเบิ่งคลิปนี้พี่น้องจ้า มื้อนี้พี่แลมมี่สิมีสาระดีๆ มาฝากจ้า ก็คือว่า พี่น้องท่านใดที่มีสระจั่งซี้ ที่มีบ่อน้ำจั่งซี้ แล้วก็มีบักหอยคัน แล้วควายเฮาเนี่ย เมื่อถืกบักหอยคันแล้วเนี่ย ควายเฮานี่สิบ่ค่อยนอนน้ำ ซี้แหมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมีวิธีกำจัดหอยคันจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อไปนี่หอยคันก็สิบ่ไปกัดควายของเฮาจ้ะ ควายของเฮาก็จะได้ลงน้ำนอนน้ำได้อย่างสบายใจจ้ะพี่น้อง มีสามวิธีจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า พี่น้องรู้จักบ่จ้า ต้นอีหยังนี่ อันนี้ก็คือต้นบักฮุ่งจ้ะ บักฮุ่งหรือมะละกอจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาเลือกเอาต้นบักฮุ่งที่เป็นบักฮุ่งสายนะจ้ะ ถ้าบักฮุ่งสายมันจะดีจ้ะ แต่ว่าถ้าบ่มีบักฮุ่งสาย เฮาก็เอาต้นบักฮุ่งธรรมดาก็ได้ ต้นบักฮุ่งนี่เฮาสามารถเอาได้ทั้งลำต้น ก้าน ใบจ้ะ ทั้งต้นเลยก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า เฮามาเฮ็ดจั่งใดวะติ เฮาเอาต้นบักฮุ่งนี่มาหั่นๆ หรือว่าตัดตัดตัดท่อนเป็นท่อน แล้วก็โยนลงน้ำจ้ะ โยนลงสระเฮาเลยพี่น้องจ๋า เป็นหยังจั่งค่อยกำจัดหอยคันได้วะติ เพราะว่าในต้นบักฮุ่งเนี่ย ต้นบักฮุ่งต้นมะละกอเนี่ย เขาสิมียางจ้ะ ยางบักฮุ่งเนี่ย มันก็สิเอิ้นว่าเป็นสารบางโตเนาะ ที่มันจะสามารถกำจัดหอยได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สารตัวนี้น่ะ มันสิ เมื่อสมมุติว่าเฮาลงน้ำแล้วแม่นบ่ โตเฮาเนี่ยลงน้ำแล้ว บักหอยคันกัดนำขานำหยังเนี่ย บักหอยคันเนี่ยมันสิมีพยาธิที่มันจะมาชอนไชผิวหนังเฮา บางเทื่อก็ไปชอนไชผิวหนังควาย แล้วมันจะเกิดอาการคัน แล้วก็ระคายเคือง เมื่อเฮาเกาแล้วเนี่ย มันจะเกิดอาการอักเสบ เฮาสามารถเอาหมากฮุ่งมะละกอนี่ที่เป็นยางมันเนี่ย เฮาหักเอาปุ๊บจั่งซี้ เฮาก็ไปทาหม่องบริเวณที่บักหอยคันกัด มันก็จะช่วยรักษาแผลบักหอยคันได้ เซาคันได้จ้ะพี่น้อง ทาเช้าทาแลงจ้ะ แล้วอย่างหนึ่งบักฮุ่งมะละกอเนาะ ที่มันเป็นหน่วยเป็นหมาก เฮาก็เอาไปปาดเอา แล้วก็เอายางมาทานำผิวหนังเฮาที่บักหอยคันกัด หรือไปทานำผิวหนังควายที่บักหอยคันกัดจ้าพี่น้องจ๋า แล้วเฮาสิมีวิธีจั่งใดวะติที่จะเอาไปใส่ในสระน้ำเฮา ก็คือเฮาตัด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 เป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็โยนลงน้ำเลยจ้ะ ถิ่มไว้ประมาณ 7 ถึง 10 วัน ถ้าสระใหญ่หรือว่าหนองน้ำเฮาใหญ่เนี่ย เฮาก็ใส่หลายต้นแหน่ แต่ถ้าสระเฮาน้อย เฮาลดปริมาณลงจ้ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไม่มีมะละกอสาย เฮาก็สามารถเอาบักหุ่งที่มันเป็น บ่แม่นมะละกอสายก็ได้ ฟันจ้ะ มันสิมียางที่มันจะเฮ็ดให้สามารถไปกำจัดพวกหอยคันได้ บักหอยเชอรี่ก็กำจัดได้คือกันจ้ะ ในนาข้าวนาหยังที่มีบักหอยเชอรี่นะ เอาไปใส่เลยจ้ะเนี่ย มันจะเป็นสารที่เขาเอิ้นว่าสารเอนไซม์นะพี่น้อง มันสิเป็นกรดหน่อยๆ มันสิเป็นกรดเป็นหยังหน่อยๆ แล้วบัดทีนี้มันจะ เมื่อเอาไปผสมน้ำ หรือว่าเอาไปใส่ในหนองน้ำแล้วเนี่ย มันสิก่อโตกันเกิดให้บักหอยคันนี่ดับแนวได้จ้ะ เนี่ยพี่น้อง คันบ้านไผหรือว่านาไผมีบักหอยคันหลายนี่ พี่น้องก็เฮ็ดจั่งซี้เลยจ้ะ ฟันไปเลย ฟันบักหุ่งบักหยัง ฟันเลย บักหุ่งสายหรือบักหุ่งตัวผู้น่ะ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยปลูกกินกันดอก เพราะว่ามันบ่ค่อยเป็นหมาก เฮาก็เอามาเฮ็ดได้เลยจ้ะ เดี๋ยว เมื่อได้จั่งซี้แล้วพี่น้อง เฮาก็โยนลงไปเลยจ้ะเนี่ย ถิ่มลงไปในหนองน้ำเฮาเลย สระเฮาเลยจ้ะ นี่ ถิ่มไว้ 7 วันถึง 10 วัน แล้วบักหอยมันก็สิค่อยดับแนวไปจ้ะ นี่ล่ะ ใช้ได้ทั้งต้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ แล้วควายเฮาก็สิลงน้ำได้อย่างสำบายใจ มันก็สิบ่คันผิวคันหยังซี้นะจ้ะ อันนี้ก็คือวิธีแรก วิธีที่สองจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องรู้จักอันนี้บ่ ต้นผักกะเดา รสชาติก็ฮู้เนาะว่าเป็นจั่งใด รสชาติขมๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ผักกะเดาเนี่ย เฮาก็เอาใบผักกะเดาเนี่ย หักไปเลย หักแล้วก็ถิ่มลงไปในน้ำ ในหนองน้ำเฮา ในสระเฮาจ้ะ สระหน่วยใหญ่ก็ใส่หลาย สระหน่วยน้อยก็ใส่หน่อยจ้ะ ใส่เต็มไปเลยเนี่ยจ้ะ ถิ่มไว้ 7 มื้อถึง 10 มื้อ บักหอยคันก็สิหายไปจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ถ้าเฮามีจั่งซี้ นี่ อันนี้ก็พ่อวัดให้ตัดเลยบ่
ตัดเลยจ้ะ
ตัดเลยเนาะ นี่พี่น้อง พี่น้องก็ถิ่มลงไปเลย มีหลายใส่หลาย มีหน่อยใส่หน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งอันนี้ลุงน้อยลาวก็เอาใส่ไว้แล้วจ้ะนี่ นี่ เทิงบักหุ่ง เทิงใบผักกะเดาจ้ะ เอาใส่ไว้ในสระ เพราะว่า
ดอกรักก็มี
เพราะว่าหยังว่าติ ควายมันลงน้ำแล้ว มันบ่สามารถที่จะนอนแช่น้ำได้ เพราะว่าบักหอยคันหลาย เอา ว่าแล้วเฮาก็ไปเบิ่งวิธีที่สามจ้ะ พี่น้องจำต้นอันนี้ได้บ่จ้ะ พี่น้องว่าต้นหยัง นี่จ้ะ ต้นดอกรัก ต้นดอกรักนี่ นอกจากเขาสิเป็นดอกแล้วมีความงาม สามารถนำไปเฮ็ดพาขวัญพาหยังได้เนาะ สามารถนำไปไหว้ครูไหว้หยังได้เนาะ แล้วอย่างหนึ่งต้นดอกรักนี่ เขามียาง คุณสมบัติเขามียางนี่ เมื่อเฮาเด็ดออกมานี่ เบ้ย ยางนี่เกาะมือดีบักขนาดพี่น้อง เฮาเอาไปจั่งใดวะติ เฮาตัดต้นเป็นท่อนๆๆๆ ให้น้ำยางออกมาหลายๆ แล้วเฮาก็เอาไปใส่ไว้ในสระเฮาจ้ะ โอ๊ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เฮาเอาไปไว้ในสระเฮาแช่ไว้เลยจ้ะ 7 วันถึง 10 วันนี่ ถ้าพี่น้องมีหลายก็เอาใส่หลายจ้ะ เอา ว่าแล้วเฮาก็ตัดเลย เพราะว่ามันจะมียางในนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่ มันจะมียางในนี่ล่ะ นี่ ตัดไปเลยจ้ะ บ้านไผมีหลายก็ใส่หลายเด้อ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เฮาตัดแบบนี้แล้ว เฮาก็มาหั่นเป็นท่อนๆ ท่อนๆ ท่อนๆ เพื่อที่ว่าจะให้น้ำยางออกมาได้หลายที่สุด อันนี้ก็เฮาก็ตัดไว้ แล้วก็แช่น้ำไว้แล้วจ้ะ หว่างหั้นควายลงน้ำ มันก็อยู่ได้โดนขึ้นจ้ะ เพราะว่าบักหอยคันน่ะ มันก็สิเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วจ้ะ มันค่อยๆ หายไป บักหอยคัน บักหอยเชอรี่ก็สิค่อยๆ หายไป แต่ว่ามันสิรักษาความสมดุลทางธรรมชาติไว้ คือมันบ่เป็นพิษเป็นภัยกับสัตว์น้ำ มันสิเป็นพิษเป็นภัยแต่กับบักหอยคัน แต่ว่ามันสิบ่เป็นพิษเป็นภัยกับปลา ปลานี่ก็สามารถแหวกว่ายได้ตามปกติจ้ะ ปลาก็สิบ่ตายเด้พี่น้องเด้
คือบักหอยเขาจะบ่มักยาง
แม่น บักหอยนี่สิบ่มักยางนะพี่น้องเด้อ นี่ ตัดเลยจ้ะนี่ ยางหลายหลายเด้นี่ จ้ะ ยางหลายคัก ถ้าเฮาตัดออกจั่งซี้ ยางมันก็หลายนะพี่น้อง เอา ถิ่มลงเลยจ้ะ คุณน่ะ นี่ล่ะ คุณสมบัติประโยชน์ก็มีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามที่พี่แหลมบอกนี่ล่ะจ้ะ พี่น้องท่านใดที่ โอ้ย ควายลงน้ำบ่ได้เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งเลยเด้อ สามวิธีเนี่ย อันดับแรกก็คืออิหยังพี่น้อง อันดับแรก ต้นบักฮุ่ง บ่แท้ได้บักฮุ่งสายนะ แฮงดีหลายจ้ะ เพราะว่าบักฮุ่งสายมันจะมีเกสรตัวผู้ แล้วต้นบักฮุ่งสายเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่เมื่อเอาไปลงในน้ำแล้วเนี่ย หอยมันสิตายได้ง่าย ตายไวพร้อม
ยางมันจะเข้มข้น
ยางมันสิเข้มข้นกว่ากันจ้ะ หรือถ้าบ่มีบักฮุ่งสาย คือเอาบักฮุ่งที่เป็นหน่วยธรรมดาเนี่ยก็ได้ บักมะละกอตัวเมียน่ะก็ได้ แต่ว่าคุณสมบัติมันสิบ่ดีเท่าบักฮุ่งสายจ้ะ อันที่สองว่าติ อันที่สองก็คือ ใบผักกะเดา ใบผักกะเดาจ้ะมีเท่าใด ตัดลงมีเท่าใดตัดลงเลยโพะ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 ไว้พี่น้องเอ้ยดีคือกันจ้ะ อันที่สามต้นดอกรัก เอามาลงไว้ลงไว้ลงไว้ แล้ว เดือนหนึ่งผ่านไปเนาะ ควายเฮาก็สิลงน้ำเล่นได้ ตามอำเภอใจจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่พี่แรมนำมาฝากกันจ้ะหรือท่านใดที่ไปลง ในสระในหนองน้ำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันคือคันแท้บักหอยคันกินบ่น้อจั่งซี้ ก็ไปปาดเอาบักฮุ่งที่มันมียางนะบักฮุ่งดิบนะพี่น้องเอามาทาทาทา ผู้ลางคนเพิ่นลงไปแล้วเพิ่นแพ้หลายเด้เพราะว่า นี่เพิ่นสิเป็นผื่นเต็มแขนเต็มขาเนี่ยไปงมบักหอยจั่งซี้เนาะ มันสิเป็นผื่นเป็นจุดเป็นจุดแดงๆคัน คันนี่พี่แลมก็เคยลงอยู่อั่นลงไปแล้วบักหอยคันกินนะจะแม่นคันเกานี่แซ่บนี่นัวอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮาก็เอานี่ล่ะอีพ่ออีแม่พาเฮ็ดเนาะไปเอาบักฮุ่งนี่ล่ะเอายางมันน่ะมาป้ายป้ายป้ายทาถูทาถูเช้าแลงเช้าแลงบ่เกิน2มื้อพี่น้องเอ้ยเซาหายเป็นปลิดทิ้งจ้ะเพราะว่ามันสิคุณสมบัติของมันก็คือว่ามันสิรักษาพวกไอ้แผลนี่ได้แผลอักเสบเนี่ยก็ได้คือกันที่เกิดจากบักหอยคันกินน่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจ้ะที่พี่แรมนำมาฝากกันจ้ะว่าแล้วเรากลับไปเบิ่งควายในคอกจ้ะตอนนี้ควายเข้าคอกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ควายได้กินหญ้าไป เด็กๆกินหญ้ากันหรือยัง จอย เอาหญ้าเบิดแล้วติอ๋อกินเฟียงนี่แหละกินเฟียงนี่แหละ หญ้าเบิดแล้วลูกกินเฟียงกินเฟียง กินเฟียงเด้อ แก้วตาดวงใจ หญ้าเบิดแล้ว เด็กๆมื้อนี้รู้สึกว่าควายเริ่มสิลงน้ำได้แน่แล้วหลังจากที่เรา ตัด ทั้งสามอย่างนั้นลงสระ จ้ะพี่น้อง
ตัดมาได้มือหนึง
<laughs>
ต่อไปคงจะดีขึ้นเฮ็ดเรื่อยๆเอา
จ้ะ เฮาก็สิเฮ็ดเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าบักหอยคันอยู่ในสระนั่นหลายแฮง
แล้วก็หนองใหญ่พร้อม
แล้วมันก็หนองใหญ่พร้อมจ้ะมันเป็นสระใหญ่ สระอยู่หั่นก็สิประมาณ จัก2-3ไร่ได้อยู่เด้เนาะพระวัดเนาะ
เกือบ4 ไร่จ้ะ
จ้ะเกือบ4ไร่จ้ะเฮาก็ต้องใช้ปริมาณหลายเติบอยู่จ้ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้พี่แลมมี่ก็พาพี่พาน้องมา เล่นนำควายเนาะจ้ะเลี้ยงควายบรรยากาศบ้านๆจ้ะ นี่ล่ะหัวไร่ปลายนา ความสุขสำบายก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ความสุขใน ช่วงบั้นปลายชีวิตก็ว่าได้เนาะพี่น้องบางคนก็เลือกที่สิมาอยู่ไร่อยู่นาเพราะว่ารู้สึกว่ามันสิสงบสุข มันสิ บ่ได้ เจออิหยังที่แบบว่าเป็นมลภาวะเป็นพิษบ่ได้เจออิหยังที่แบบบ่เคร่งเครียดบ่ได้อยู่หน้าคอมบ่ได้สวนทางกับรถหลายคัน รู้สึกว่าอยู่แล้วมันสบายใจ กะเลือกมาอยู่ท่งไร่ท่งนากันหลายคนจ้ะ คือจั่งพี่แรมกับพ่อวัดนี่ล่ะ เลิกงานมาเฮาก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะ มาอยู่กับหัวไร่ปลายนาจ้ะ มาอยู่กับท่งไร่ท่งนา มาอยู่กับงัวกับควาย มันรู้สึกสบายใจพี่น้องเอ้ยจ้ะ พี่น้องหลายท่านเนาะ หลังจากที่ 2-3 ปีผ่านไป มันก็เกิดเหตุการณ์คือโควิดระบาดเนาะ บางท่านตัดสินใจได้ พ่อวัด ตัดสินใจว่าสิมาอยู่บ้าน มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บางท่านก็กลับคืนมาเลี้ยงอีหลีจ้ะ บางท่านก็กลับคืนมาเฮ็ดการเกษตร อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เฮาได้มาอยู่กับพ่อกับแม่กับลูกกับหลาน อีกอย่างหนึ่ง หลายๆ ท่านที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ทางไกลหรือว่าต่างประเทศ ได้กลับคืนมาบ้านจั่งซี้ ดีใจบ่จ้าพี่น้อง โอ้ย เป็นพี่แรมนี่ก็ดีใจเด้ แต่กี้พี่แรมก็ไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นล่ะ อยู่ในตัวเมือง แต่หลังจากที่อายุเฮาผ่านไปได้หลายขึ้นเนี่ย มันรู้สึกว่ามันต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้แหม มันค่อยรู้สึกอบอุ่นสบายใจ นี่ล่ะจ้ะ หนทางอีกอันหนึ่งที่เฮาตัดสินใจเลือกมาอยู่ท่งไร่ท่งนาจ้ะ เอา มื้อนี้กับความสุขสำบายจั่งมีแก่พี่แก่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมเด้อจ้า ฮัก ESan review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ แล้วก็กดติดตามให้แหน่จ้า พี่แรมมี่ก็สิมีสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า อีหล่าจ้อย สวัสดีท่านผู้ชมนะลูกเร็ว โอ้ย <laughs> เรายังอายกล้องอยู่ สำหรับเจ้าเผือกน้อยเจ้าแก้วกับพุ้นไปอยู่หลังก้นแม่พุ้นน่ะจ้ะ เอา มื้อนี้ก็สุขสำบายดีพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า